เจมส์มาใครๆก็มา BB Smart Car ศูนย์รถยนต์มือ 2 อันดับหนึ่งเพราะเราคือศูนย์รถยนต์มือ 2 ที่มีรถให้เลือกถึง 1,800 คัน
ไม่พอใจในคุณภาพ ยินดีรับซื้อคืนภายใน 14 วัน
เจมส์มาก็ถูกใจ ใครมาก็เจอรถในฝัน ที่ BB Smart Car